สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ห้องเรียนไทยบายครูจันจิลาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องคำที่มีตัวการันต์ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูความหมายของตัวการันต์กันค่ะ ว่าตัวการันต์คืออะไรนะคะ มีหลายคนนะคะเข้าใจผิดว่าตัวการันต์คือตัวทันตคาตจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ นักเรียนคะตัวการันต์คือพยัญชนะค่ะ คือพยัญชนะนะคะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะกำกับไว้นะคะทำให้ไม่ต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนะคะ เช่นอาทิตย์นะคะ คำว่าอาทิตย์ตัวการันต์คือตัวยอยักษ์นะคะ ศัพท์นะคะตัวการันต์คือทอทหารนะคะคำว่าแพทย์คำว่าฤทธิ์อันนี้จะพิเศษหน่อยนะคะมีทอทงสระอิด้วยนะคะคำว่าพันก็มีทอทงสระอุด้วยนะคะ และคำบางคำที่อาจจะมีพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงมากกว่าหนึ่งตัวก็ได้นะคะเช่นคำว่าพักนะคะมีตัวการันคือตอรอนะคะคำว่าจันนะคะตัวการันคือทอรอนะคะพิเศษเลยค่ะคำนี้ค่ะคำว่าลักนะคะหรือมาจากพระลักษณ์เป็นชื่อตัวละครในวรรณคดีก็ได้นะคะจะมีอยู่3ตัวนะคะมีสอฤาษีมอม้านอเนนนะคะ เป็นตัวการันนะคะ เรามาดูหลักการอ่านคำที่มีตัวการันนะคะข้อแรกเลยไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะกำกับไว้เช่นคำว่าทุกข์เราก็จะไม่อ่านออกเสียงขอไข่โจทย์เลขก็ไม่อ่านออกเสียงยอยักษ์นะคะซื่อสัตย์นะคะก็จะไม่อ่านออกเสียงยอยักษ์นะคะคอมพิวเตอร์นะคะก็ไม่ออกเสียงรอเรือโทรทัศน์ก็ไม่ออกเสียงนอหนูพระอาทิตย์ก็ไม่ออกเสียงยอยักษ์และมนุษย์ก็ไม่ออกเสียงยอยักษ์เช่นเดียวกันนะคะ หลักการอ่านข้อที่2ค่ะไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะและสระที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับนะคะเช่นคำว่ากาฬสินธุ์นักเรียนสังเกตนะคะทอทงและสระอุเราก็ไม่ออกเสียงนะคะเพราะมันมีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับไว้ข้างบนนะคะคำว่ารามเกียรติ์นะคะ ตอเต่าสระอินะคะมีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอยู่ข้างบนก็จะงดออกเสียงนะคะพืชพันธุ์ก็เช่นเดียวกันหรือคำว่าบริสุทธิ์ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราไปดูข้อสังเกตกันนะคะ ในกรณีที่มีพยัญชนะนะคะที่ไม่ใช่ตัวสะกดนะคะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะกำกับไว้ก็จะไม่ออกเสียงพยัญชนะนั้นนะคะเช่น สัญลักษณ์นะคะ อ่านว่าสัญลักษณ์นะคะเราก็จะไม่ออกเสียงพยัญชนะตัวสอฤษีใช่ไหมคะพระลักษณ์นะคะก็จะมี2ตัวนี้เราก็จะไม่ออกเสียงนะคะคำว่าเวทมนต์นะคะต่อเต่าเราก็จะงดออกเสียงนะคะ แนวคิดสำคัญนะคะคำที่มีตัวการันนะคะเป็นคำที่มีพยัญชนะนะคะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตตรงนี้นะคะกำกับอยู่นะคะเพื่อไม่ให้ออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนะคะเด็กๆจำไว้ให้ดีนะคะ ว่า ตัวการันคือตัวพยัญชนะนะคะไม่ใช่เครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะ มาถึงกิจกรรมช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะ ตอนที่1นะคะหน้าที่40อยู่ในแบบฝึกหัดหลักภาษานะคะเล่มสีแสดนะคะ เด็กๆทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะตอนที่1ค่ะเติมคำที่มีตัวการันนะคะข้อละ3คำนะคะ ข้อแรกพิเศษหน่อยชื่อจังหวัดในประเทศไทยนะคะ เราอาจจะเอามากกว่า3คำก็ได้นะคะมีอะไรบ้างเด็กๆช่วยกันคิดหน่อยค่ะ ชื่อจังหวัดในประเทศไทยที่มีตัวการันนะคะ ไปดูค่ะจังหวัดแรกนะคะบุรีรัมย์นะคะชื่อฟุตบอลที่ฟุตบอลดังมากนะคะจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มีเพิ่มเติมไหมคะเด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะที่มีตัวการันค่ะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ช่วยคุณครูคิดอีกสักชื่อหนึ่งค่ะจังหวัดอะไรดี จังหวัดสิงห์บุรีนะคะเด็กๆสามารถคิดเพิ่มเติมได้นะคะ เราไปต่อข้อต่อไปกันนะคะชื่อตัวละครในวรรณคดีค่ะเด็กๆรู้จักใครบ้างเนาะที่มีตัวการันค่ะ ช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกคิดได้ไหมคะชื่อแรกเลยค่ะทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์ ต่อไปค่ะมีใครอีก มีพลักษ์นะคะ ต่อไปค่ะนางมโนรานะคะ เด็กๆคิดเพิ่มเติมได้นะคะว่ามีตัวละครในวรรณคดีมีใครอีกที่มีตัวการันนะคะเขียนเพิ่มเติมได้นะคะ ไปต่อเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นชื่อวันในสัปดาห์ค่ะชื่อวันในรอบสัปดาห์ของเรานะคะมีวันไหนบ้างเนาะที่มีตัวการันนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ ไล่ไปเลยนะคะวันแรกคือวันอาทิตย์ค่ะมีตัวยอยักษ์นะคะ ต่อไปวันจันทร์ค่ะมีตัวทอรอนะคะเป็นตัวการันนะคะมีวันอะไรอีกเด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะวันอะไรคะ วันศุกร์ค่ะมีตัวรอเรือนะคะเป็นตัวการันนะคะ และมีวันไหนอีกหนึ่งวันค่ะวันอะไรเอ่ยวันเสาร์ถูกต้องนะคะวันเสาร์ก็มีรอเรือเป็นตัวการันนะคะ เด็กๆทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เราไปต่อที่ข้อต่อไปกันนะคะชื่อของใช้ของตกแต่งในบ้านค่ะเด็กๆช่วยคุณครูคิดซิว่ามีอะไรบ้างที่เป็นตัวการันนะคะ คิดได้ไหมเอ่ยสิ่งแรกเลยค่ะมีโทรทัศน์นะคะ ต่อไปค่ะโทรศัพท์นะคะ ต่อไปมีอะไรอีกมีรถยนต์นะคะก็ถือว่าเป็นของใช้นะคะเด็กๆสามารถคิดเพิ่มเติมนะคะจากนี้ได้นะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะกิจกรรมตอนที่2นะคะหน้า41ค่ะ เติมตัวการันให้ถูกต้องค่ะเราไปเริ่มที่คำแรกเลยค่ะคำว่าเปรมปรีนะคะเปรมปรีอะไรหายไปเอ่ยช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ ตัวที่หายไปคือดอเด็กสระอิทันทคาตนะคะ ตัวต่อไปค่ะผู้เยาว์นะคะผู้เยาว์ แปลว่าผู้ที่มีอายุน้อยตัวอะไรหายไปคะ วอแหวนทันทคาตนะคะตัวต่อไปค่ะ ตัวที่หายไปคือตัวอะไร คำว่าอุดมการณ์นะคะตัวนอเนนกับทันทคาตนะคะ คำต่อไปค่ะประชาราษฎร์นะคะหมายถึงประชาชนทั่วๆไปนะคะตัวที่หายไปคืออะไรเอ่ย ช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ ตัวที่หายไปคือดอชดากับรอเรือและทันทฆาตนะคะ คำต่อไปค่ะอารมณ์นะคะอารมณ์อะไรหายไปเอ่ย ตัวที่หายไปคือ นอเนนกับเครื่องหมายทันทฆาตนะคะ ต่อไปอัศจรรย์ค่ะ อัศจรรย์นะคะตัวที่หายไปคือยอยักษ์กับเครื่องหมายทันทฆาตนะคะ ต่อไปดาวเคราะห์ค่ะโลกของเราก็ได้ ชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งนะคะตัวอะไรหายไปเอ่ยตัวที่หายไปคือหอหีบทันทฆาตนะคะ ต่อไปมนุษย์ค่ะมนุษย์ตัวที่หายไปคืออะไรคะ คือยอยักษ์กับเครื่องหมายทันทฆาตนะคะ ต่อไปคำว่าพระโอษฐ์ค่ะพระโอษฐ์เป็นราชาศัพท์แปลว่าปากนะคะตัวอะไรหายไปเอ่ย ทอฐานกับไม้ทันตคาตนะคะ ต่อไปศักดิ์ศรีค่ะ ศักดิ์ศรีอะไรหายไปเอ่ยเด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ ตัวที่หายไปคือดอเด็กสระอิ แล้วก็เครื่องหมายทันตคาตนะคะ คำต่อไปม้วยมอนนะคะ แปลว่าตาย แปลว่าสิ้นไปค่ะ ตัวที่หายไปตัวการันที่หายไปคือนอเนนและไม้ทันตคาตนะคะ ต่อไปไพศาลค่ะ คำว่าไพศาลแปลว่าป่าแนวป่าชายป่านะคะ ตัวอะไรที่หายไปเอ่ย ตัว ทอนามณโฑ กับไม้ทันตคาตนะคะ ต่อไปคำว่าพิจารณ์ค่ะ ตัวนี้อะไรหายไปคะ นอเนนไม้ทันตคาตนะคะ ต่อไปพระพักนะคะ พระพักนะคะ แปลว่าหน้า ซึ่งเป็นคำราชาศัพท์นะคะ ตัวที่หายไปคือต่อเต่ารอเรือไม้ทันตคาตนะคะ คำต่อไปค่ะ ประสงค์ค่ะ ประสงค์ก็คือต้องการนะคะ ตัวที่หายไปคือ ตัว คอควายไม้ทันตคาตนะคะ ต่อไปค่ะนักปราชญ์ค่ะ นักปราชญ์คือผู้รอบรู้นะคะ ตัวอะไรหายไปเอ่ย ยอผู้หญิง เครื่องหมายทันตคาตหายไปนะคะ น้ำมนต์ค่ะ น้ำมนต์ ต่อเต่านะคะ ต่อเต่ากับไม้ทันตคาตค่ะ ต่อไปมหันค่ะ มหันตัวที่หายไปคือต่อเต่าไม้ทันตคาตเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปคำว่าเวทมนต์ค่ะ เวทมนต์ของแม่มด ตัวอะไรหายไปเด็กๆช่วยครูคิดหน่อยค่ะ ตัวที่หายไปคือต่อเต่ารอเรือเครื่องหมายทันตคาตนะคะ คำต่อไปค่ะคำว่าอนันต์ค่ะ อนันต์ตัวอะไรหายไปคะ ตัวการันที่หายไปคือต่อเต่ากับไม้ทันตคาตนะคะ ไปต่อคำต่อไปเลยนะคะคำว่าเหตุการณ์ค่ะ เหตุการณ์ตัวอะไรหายไป นอเนนไม้ทันตคาตนะคะ ทรัพย์สินค่ะ ทรัพย์สินตัวอะไรหายไปคะ ยอยักษ์กับไม้ทันตคาตนะคะคฤหาสน์ค่ะคฤหาสน์แปลว่าบ้านหลังใหญ่ๆนะคะ ตัวที่หายไปคือ นอหนูทันตคาตนะคะ สืบพันธุ์ค่ะ ตัวที่หายไปคือทอทงสระอุไม้ทันตคาตนะคะ สงกรานต์ค่ะ สงกรานต์ตัวที่หายไปคือตอเต่า เครื่องหมายทันตคาตนะคะ สวรรค์ค่ะ สวรรค์อะไรหายไปเอ่ย ตัว คอควายไม้ทันตคาตนะคะ พยางค์ค่ะ พยางค์เป็นเรื่องที่เราเรียนมาแล้วนะคะ ตัวที่หายไปคือ คอควายทันตคาตนะคะ นายแพทย์ค่ะ นายแพทย์ตัวอะไรหายไปคะ ยอยักษ์กับไม้ทันตคาตนะคะ ต่อไปค่ะ รื่นรมค่ะ ตัวการันของคำว่ารื่นรม ตัวอะไรหายไปเอ่ย ตัวยอยักษ์กับไม้ทันทฆาตนะคะ ต่อไปค่ะวรรณยุกต์ค่ะ อะไรหายไปคะ ต่อเต่ากับไม้ทันทฆาตนะคะ ต่อไปสุนทรพจน์ค่ะ คำพูดอันอ่อนหวานนะคะคำไหนหายไปเอ่ย ตัวไหนหายคะ นอหนูกับไม้ทันทฆาตนะคะสรรพสัตว์ค่ะ สัตว์ทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ตัวที่หายไปคือ วอแหวนกับไม้ทันทฆาตนะคะ คำต่อไปค่ะ รถยนต์ค่ะ อะไรหายไปคะเด็กๆ ต่อเต่ากับทันทฆาตนะคะ ต่อไปค่ะ อัฒจันทร์ อัฒจันทร์นี่คือ นักเรียนนึกถึงกีฬาสีใช่ไหมคะ ที่นั่งชมนั่งเชียร์กีฬาเป็นชั้นๆนะคะ เขาเรียกว่าอัฒจันทร์เนาะ ตัวอะไรหายไปคะ ตัวที่หายไปคือทอทหารรอเรือ และก็เครื่องหมายทันทฆาตนะคะจำไว้ให้ดีนะ อัฒจันทร์เขียนเหมือนวันจันทร์นะคะ ต่อไปประโยชน์ค่ะ ประโยชน์ตัวอะไรหายไปเอ่ย ตัวการันที่หายไปคือนอหนูและไม้ทันทฆาตนะคะ พระขันค่ะ พระขันแปลว่ามีดนะคะ ตัวที่หายไปคือคอควายและเครื่องหมายทันทฆาตนะคะ ต่อไปค่ะหุ่นยนต์ค่ะลูกหุ่นยนต์ ตัวที่หายไปคือต่อเต่าและเครื่องหมายทันทฆาตนะคะ ต่อไปคำว่าสุขสันต์ค่ะ สุขสันต์ตัวอะไรหายไปคะ ช่วยกันคิดหน่อยเร็วคำว่า สุขสันต์ ต่อเต่าและเครื่องหมายทันทฆาตนะคะ ต่อไปค่ะในตาค่ะในตานะคะ ตัวที่หายไปคืออะไรคะ คือนอหนูและเครื่องหมายทันทฆาตค่ะ เรามาดูคำสุดท้ายนะคะคำว่าธุดงค์ค่ะ พระธุดงค์อะไรหายไปเอ่ย ช่วยกันคิดค่ะ ช่วยกันคิดหน่อย ตัวคอควายนะคะ เด็กๆคะ ยังเหลืออีกหลายข้อนะคะ ที่เรายังไม่ทำพร้อมกันครูฝากเด็กๆนะคะ ไปทำต่อให้เรียบร้อยด้วยนะคะ มาถึงกิจกรรมตอนที่ 3 กันนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำอ่านแล้วก็ตัวการันของคำต่อไปนี้นะคะ หน้าที่ 43 ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ เราไปดูคำแรกเลยนะคะคำว่าเยาวมานค่ะ อ่านว่าเยาวมานนะคะ เด็กๆสังเกตดูคำนี้มีอะไรเป็นตัวการัน เด็กๆจำได้ไหมตัวการัน เป็นเครื่องหมายที่อยู่ข้างบนหรือเป็นพยัญชนะ คุณครูสอนไปแล้วนะคะ ตัวการันคือตัวพยัญชนะก็คือตัวยอยักษ์นั่นเองนะคะ คำที่สองค่ะ เด็กๆอ่านกันได้ไหมคะ เขียนคำอ่านได้ยังไงเอ่ย คำนี้นะคะคำที่สองอ่านว่าม้วยมอนนะคะม้วยมอนนะคะ ตัวการันคือตัวอะไรเอ่ย เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ตัวนอเนนนะคะคำต่อไปค่ะวิตุรงนะคะวิตุรง อ่านว่าบิตุรงนะคะ ตัวการันคือตัวอะไรคะเด็กๆตัวคอควายนะคะ คำต่อไปค่ะจำนันนะคะจำนันอ่านว่าจำนันนะคะ ตัวการันคือตัวอะไรคะคือตัวจอจานนะคะ เราไปต่อกันเลยนะคะเด็กๆคำนี้ค่ะ เขียนคำอ่านได้อย่างไรเอ่ย อ่านว่ากะเสมสารนะคะกะเสมสารตัวการันคือตัวไหนเอ่ยตัวต่อเต่านะคะคำต่อไปค่ะกองกูลนะคะกองกูลแปลว่ากองไฟหรือกองเพลิงนั่นเองนะคะเขียนคำอ่านได้ว่ากองกูลนะคะตัวการันคือตัว ทอนางมณโฑนะคะ คำต่อไปค่ะ คำนี้เขียนคำอ่านได้อย่างไรเอ่ยศิลปศาสตร์นะคะศิลปศาสตร์ ตัวการันคือตัวอะไรคะ คือตัวตอรอนะคะ คำต่อไปค่ะ คำนี้ เด็กๆอ่านกันได้ไหมคะเขียนคำอ่านได้แบบนี้ค่ะหฤหันนะคะหฤหันตัวการันคือตัว สฤษีนะคะเด็กๆคะยังมีข้อที่ เรายังไม่ทำร่วมกันครูฝากเด็กๆนะคะไปทำต่อให้เสร็จด้วยนะคะ มาถึงกิจกรรมตอนที่ 4 กันแล้วนะคะหน้า 43 นะคะ ให้เด็กๆนำคำที่กำหนดให้ไปเติมในประโยคให้สมบูรณ์นะคะ นักเรียนดูต้นไม้ของคุณครูนะคะมีคำว่าอะไรบ้างเรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ยมีพิพิธภัณฑ์นะคะมีหนังสือพิมพ์มีโบสถ์มีคริสต์มีมหัศจรรย์ นักวิทยาศาสตร์ไดโนเสาร์ผลลัพธ์เหตุการณ์ประสงค์พระราชนิพนธ์อาทิตย์พระสงฆ์ซื่อสัตย์ดึกดำบรรพ์ดุริยางค์ประดิษฐ์ ปาฏิหาริย์สังทองโจทย์และคำว่าศูนย์นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนำคำต่อไปนี้นะคะไปเติมในประโยคให้สมบูรณ์นะคะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเราไปดูประโยคกันค่ะ เราไปดูข้อที่ 1 กันนะคะผู้ที่นับถือศาสนาจุดๆต้องเข้าจุดๆทุกวัน นักเรียนจำได้ไหมคะว่ามีคำอะไรบ้าง เมื่อกี้ที่เราอ่านพร้อมกันไปนะคะผู้ที่นับถือศาสนาเติมคำว่าอะไรดี ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะ ต้องเข้า โบสถ์นะคะ ทุกวัน อาทิตย์นะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะคำที่เอามาเติมเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นคำที่มีตัวการันต์ทั้งสิ้นนะคะ เราไปต่อข้อต่อไปกันค่ะ ข้อที่2นะคะ ภูมิเก็บกระเป๋าของบีได้แล้วนำไปคืน แสดงว่าภูมิเป็นคนอะไรคะ เมื่อกี้จากคำศัพท์เมื่อกี้ เป็นคนซื่อสัตย์นะคะ นักเรียนสังเกตคำว่าซื่อสัตย์จะเขียนต่างจากคำว่าสัตว์นะคะ ซื่อสัตย์จะเป็น ยอยักษ์แล้วก็เครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะ ไปต่อข้อที่3กันค่ะ คุณพ่อชอบอ่านจุดๆๆทุกเช้าก่อนไปทำงาน เด็กๆเติมอะไรดีคะ เติมคำว่า หนังสือพิมพ์นะคะ หนังสือพิมพ์ คุณพ่อชอบอ่านหนังสือพิมพ์ทุกเช้าก่อนไปทำงาน ข้อต่อไปกันค่ะ จุดๆๆเป็นสัตว์ยุคจุดๆๆที่ฉันเคยไปดูที่จุดๆๆเอ๊ะมีอะไรน้อนะคะ ตัวอะไรเอ่ยลูก ไดโนเสาร์นะคะ เป็นสัตว์ยุคอะไรเอ่ย ยุคดึกดำบรรพ์นะคะ ที่ฉันเคยไปดูที่ ไหนคะ พิพิธภัณฑ์นะคะ ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะคะ เด็กๆก็หาดูโครงกระดูกไดโนเสาร์ได้ที่พิพิธภัณฑ์นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่5นะคะ เลขข้อนี้จุดๆๆเท่ากับ เด็กๆช่วยคุณครูเติมหน่อยค่ะ เราจะเติมคำไหนได้บ้าง คำแรกคือคำว่าโจทย์เลขข้อนี้นะคะ ได้ผลลัพธ์นะคะ เท่ากับ 0 นั่นเอง เด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆทำกันทันไหม แล้วนะคะสำหรับการเรียนเรื่องคำที่มีตัวการันต์นะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมว่าตัวการันต์คืออะไรนะคะ และตัวเครื่องหมายข้างบนเขาเรียกว่าอะไรนะคะ วันนี้เด็กๆคงได้ความกระจ่างแล้วนะคะ ครูฝากเด็กๆทำการบ้านข้อที่เหลือนะคะ หน้า 40-43 นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ